สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Chevrolet Captiva รถปี สองพันแปด ครับ เครื่อง สองจุดสี่ คงเป็นเบนซินนะครับ สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ รถใช้งานได้ดี ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ลองแวะไปดูรถครับ หรือไม่ก็ขอวิดีโอคอลดู ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ดีๆครับ ก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมหรือขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Honda cr-v เป็นเจนสองครับ รถปี สองพันสอง เกียร์อัตโนมัติ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยแล้วเมื่อต้นเดือน ติดฟิล์มใหม่มา เปลี่ยนกันสาดใหม่มา เครื่องเกียร์ปกติ แอร์หนาว เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีปี หกแปด ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คันนี้อยู่นนทบุรีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจมองหาอยู่ก็ลองแวะไปดูรถครับ ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Cameo รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ เป็นเครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เดิมโรงงาน เสริมเทอร์โบ ขับดีแรงขึ้น อัตราเร่งดี ความร้อนนิ่ง สภาพสีตามรูปมีริ้วรอยบ้าง ตัวถังยังบาง หน้าหลังเดิมไม่เคยชนหนัก เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มปกติไม่ดังไม่หอน พวงมาลัย power แท้ กระจกมือหมุนนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเปลี่ยนคอมมาใหม่ ช่วงล่างขับขี่ดีซ้ายขวาสุดไม่ดัง คัสซีสวย ล้อแม็กของ Isuzu Trooper เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีปี หกแปด ขายเงินสดเท่านั้นครับ เจ้าของระบุไว้ คันนี้อยู่ธัญบุรีปทุมธานีครับ ท่านไหนที่อยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นกระบะ Mazda ไฟเตอร์ แคปเปิดได้นะครับ รถปี สองพันสี่ เครื่องยนต์ สองจุดห้า เทอร์โบ เกียร์ธรรมดา เป็นมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำ คัสซีสวย ช่วงล่างแน่นๆ วิ่งทำงานสบายใจหายห่วง กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ภาษีไม่ขาด เอกสารพร้อมโอน คันนี้อยู่แถวลำลูกกาปทุมธานีครับ ดูจากสภาพภายนอกแล้วมีร่องรอยการใช้งานอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ราคาก็โอเคอยู่ครับ ใครชอบแบบแคปเปิดได้ก็ลองไปดูรถครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Mazda สาม หนึ่งจุด หก วี รถปี สองพันเก้า ครับ เกียร์ออโต้ สีรอบตัวรถ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แอร์เย็น เพลงเพราะ เบาะหนัง ยางปี ยี่สิบสอง ดอกเต็ม ภาษีหมด หกแปด ดูจากรูปสิงหานะครับ เอกสารเล่มครบ ขายตัดสดตามสภาพ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คันนี้อยู่แถวบางกะปิกรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ ก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน ถ้าหากมีคำถามหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz E สองสามศูนย์ เป็นโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ โช้คบิวกระบอกเหลือง ชุดแต่งบาบัสแท้ทั้งคัน ล้อแม็กบาบัสแท้ขอบ สิบแปด รถสีน้ำเงิน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีรูปภายใน ยังไงก็ลองขอดูรูปเพิ่มเติมหรือขอวิดีโอคอลดูนะครับ คันนี้อยู่พระประแดงสมุทรปราการครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็ลองแวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer รถปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ เป็นท้ายเบนซ์ทรง อี โว ห้า เครื่อง สี่ จี เก้าสิบสาม เครื่องดีความร้อนดีขับทางไกลได้ปกติ เปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่แล้ว เกียร์ออโต้ทิปโทนิก เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใหม่แล้ว แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้าปกติ เพลงมีฟัง ช่วงล่างดี โช้คใหม่เปลี่ยนสี่ต้น ระบบน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส ภายในเบาะหนังดำสวยๆ ภาษีปีหกแปด เอกสารชุดโอนครบ เจ้าของระบุว่าราคานี้ต่อรองได้นะครับ คันนี้อยู่แถวนิมิตรใหม่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมมาหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corona ท้ายแยก เป็นรุ่น เอส ที หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เครื่อง สาม เอส สองพัน ซีซี เกียร์ออโต้ ใช้งาน สอง ระบบครับ น้ำมันและแก๊ส แอล พี จี รถใช้งานปกติ ขับดี ขับนิ่ม ไม่มีปัญหาความร้อน ใช้งานได้ดี สีสวย แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า ภายในสวยเดิมไม่แตกหัก ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ดิสเบรก สี่ ล้อ เจ้าของระบุไว้ว่าวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้ครับ คันนี้อยู่แถวสัตหีบพัทยาชลบุรีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูรถนะครับไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีคำถามใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นรถตู้โตโยต้าหัวจรวดรถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดแปด ความร้อนนิ่ง วิ่งทางไกลได้สบาย เกียร์ธรรมดาเข้านิ่ม ไม่มีหลุด ไม่มีหอน เป็นกระจกมือหมุนนะครับคันนี้ รถหน้าหลังเดิมไม่เคยชน สีสันยังสวยอยู่ เบาะภายในสวยสะอาดไม่มีขาด คอนโซลสวยไม่มีแตก เครื่องดีมากไม่มีไอไม่มีพ่น ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่มีดัง คัสซีสวยไม่มีผุ แอร์ไม่เย็นนะครับ เจ้าของระบุไว้ แต่ไม่เสียต้องไปไล่เช็คระบบเอา ภาษีปีหกแปดครับคันนี้ รถอยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจมองหาไว้ใช้งานอยู่ก็ลองแวะไปดูครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถไปตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ